ตอนนี้มาตรการต่างๆของแต่ละประเทศเนี่ยเข้มงวดมากขึ้น เพื่อให้ผู้บริโภคของประเทศของตนเนี่ยได้รับความปลอดภัย ฉะนั้นประเทศต้นทางต้องรู้กฎกติกา ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะสามารถที่จะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เข้าไปขายในประเทศปลายทางได้ สิ่งนี้ครับประเทศไทยโดยกระทรวงเกษตรสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนมาแล้วในภาคตะวันออก ทุเรียนของไทยทุเรียนภาคตะวันออกทุเรียนจันทบุรีเนี่ยสามารถนำไปขาย ในต่างประเทศได้ แต่ทุเรียนศรีสะเกษของเราซึ่งเป็นทุเรียนที่มี คุณภาพและมีมาตรฐาน อีกแห่งหนึ่ง ผลผลิตจะออกช้ากว่าทุเรียนภาคตะวันออก เราก็เอา รูปแบบหรือโมเดลจากภาคตะวันออกเนี่ยมาขับเคลื่อนในพื้นที่ ผมเชื่อว่า ความร่วมไม้ร่วมมือกัน ของพี่น้อง ผู้ปลูกทุเรียน ผู้รวบรวมทุเรียนผู้จำหน่ายทุเรียนของศรีสะเกษเนี่ยไม่แพ้ที่อื่น เราต้องเข้มงวดเข้มข้นในมาตรฐาน ประกอบกับ หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรหน่วยงานของกระทรวงเกษตรสหกรณ์หน่วยงานของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่ามหาดไทยพาณิชย์ก็จะหนุนเสริม เพื่อให้มาตรการที่เราทำ ในวันนี้นะครับ ยืนยันเป็นหลักประกันได้ว่าทุเรียนของเราปลอดภัย และสามารถส่งออกไปยังผู้บริโภคได้อย่างมีมาตรฐาน ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษถ้าถามไปยังผู้บริโภคทุเรียนแล้ว ผมกล้าพูดเลยว่า เราไม่เป็นสองรองใคร และหากเราเข้มงวดเรื่องคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อมั่นว่า ชาวสวนทุเรียนคนรวบรวมทุเรียนผู้ประกอบกิจการทุเรียนจะมีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพนี้ต่อไปอย่างแน่นอน ครับเราต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อให้ทุเรียนของศรีสะเกษเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพปลอดภัยมีมาตรฐานครับ